จากกรณีที่สิบตำรวจตรีเดชวิทย์ เลตเทนสัน ผู้บังคับหมู่กองกำกับการอารักขาหนึ่ง กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน ถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่บริเวณศีรษะอาการสาหัส ขณะปฏิบัติหน้าที่ควบคุมการชุมนุมบริเวณแฟลตดินแดง พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสิบตำรวจตรีเดชวิทย์เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์เข้าเยี่ยมอาการ โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้ร่วมพูดคุยกับมารดาของสิบตำรวจตรีเดชวิทย์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และมอบเงินสวัสดิการ ทั้งในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองบัญชาการตำรวจนครบาล สมาคมแม่บ้านตำรวจและเงินส่วนตัว เบื้องต้นรวมกว่า หกแสน บาท ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นห่วงอาการบาดเจ็บ ได้สั่งการให้ทีมแพทย์และผู้บังคับบัญชาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมมอบหมายให้ผู้แทนนำสิ่งของเข้าเยี่ยม และฝากให้ดูแลด้านสวัสดิการและการรักษาอย่างดีที่สุด